ต้องไปปล่อยแล้ว
เนี่ยให้เขาดูมอเตอร์เทอร์โบด้วยเฮียไปดูมอเตอร์ว่าทำงานนะ
ฟังเสียงมันตะกี้ที่คีบมันทำงานตะกี้เดี๋ยวเอาออกก่อนใช่ไหม
ก้าวออกแล้วคีบใหม่เฮียไปดูมอเตอร์ก่อน
ป๋าฟัง ดูมอเตอร์ทำงานนะมอเตอร์เทอร์โบ
อันนะ
อ่ะคีบ
อ่ะคีบ
น่ะเห็นนะนี่ถือว่ามอเตอร์ทำงานนะ มอเตอร์เปิดอ่ะว่าง่าย
โอเคติดเครื่องดู เออ
นี่แหละแค่นั้นแหละป๋า
ลูกปืนสายพานมันดังนะ
ดังพาเลทมั้ง
เขาเรียนมันที่
มันผลิต
อันนี้เหรอสายพานนี่เหรอ ไม่สายพานก็อย่างนี้หรอป๋าหลังสายพานมั้ย
ลองจี้แป๊บนึงดิ